สวัสดีนักศึกษาภาษาบาลีทุกท่าน ในวันนี้เราก็มาถึงการแปลธรรมบทภาคที่ 7 ครั้งที่ 14 เรื่องสูกรเปรต ขอให้นักศึกษาเปิดหนังสือไปที่หน้า 69 เริ่มตั้งแต่เตปิเถรากตัฏฐาเนเป็นต้นไป เถรา อันว่าพระเถระทั้งหลาย เตปิแม้เหล่านั้นณละพิงสุไม่ได้แล้ว จิตตะสุขังนามะ ชื่อซึ่งความสบายแห่งจิตฐาเน แปลเข้าไปก่อนนะครับ ในที่อัตโน โยกขึ้นมา แห่งตนคตะไปแล้ว มหาเถโร อันว่าพระมหาเถระจินเตสิคิดแล้วว่าอโห โอ กัมมัง ตรงนี้เป็นกัมมังนะครับ อันว่ากรรม ภาริยัง อันหนักภิกขุโน อันภิกษุนวกัสสะผู้ใหม่กตังกระทำแล้ว โสภิกขุโยกขึ้นมา อันว่าภิกษุนั้น อาหะกล่าวแล้ว อาคันตุกะภิกขุงกะภิกษุผู้จรมา ชื่อผู้อัตนาโยกขึ้นมา อันตนทิฏฐังนามะเห็นแล้ว มุหุตัง ครู่หนึ่งว่าตวังขึ้นมา อันว่าท่านมาอากาสิอย่าได้กระทำแล้ว สัมโภคัง ซึ่งอันคบหาสัตทิงกับมหาเถเรนะ ด้วยพระมหาเถระอิติดังนี้ อิติดังนี้ มีอิติสองตัวนะครับ อนุเถโร โยกขึ้นมา อันว่าพระอนุเถระอิตโรปิ แม้นอกนี้ จินเตสิคิดแล้วว่าอโห โอ กัมมังอันว่ากรรมภาริยังอันหนักมหาเถระสะอันพระมหาเถระกตังกระทำแล้วมหาเถโรโยกขึ้นมาอันว่าพระมหาเถระอาหะกล่าวแล้วอาคันตุกะภิกขุงกะภิกษุผู้จรมาชื่อผู้อัตนาโยกขึ้นมาอันตนทิฏฐังนามะเห็นแล้วมุหุตังครู่หนึ่งว่าตวังโยกขึ้นมาอันว่าท่านมาอากาสิอย่าได้กระทำแล้วสัมโภคังซึ่งอันคบหาสัตทิงกับอิมินาโยกอนุเถเรนะด้วยพระอนุเถระอิติดังนี้อิติดังนี้มีติสองตัวนะครับสัจชายโย อันว่าการสาธยายอโหสิโยกขึ้นมาได้มีแล้วเตสังโยกเถรานังแก่พระเถระทั้งหลายเหล่านั้นณหาไม่ได้เอวะนั่นเทียวมนสิกาโรอันว่าการมนสิการอโหสิได้มีแล้วเตสังเถรานังโยกขึ้นมาเหมือนประโยคหน้าแก่พระเถระทั้งหลายเหล่านั้นณหาไม่ได้เต โยกเถราอันว่าพระเถระทั้งหลายเหล่านั้นอะขมังสุได้ไปแล้ววิหารังสู่วิหารเอกังแห่งหนึ่งปัจฉิมทิสายะในปัจฉิมทิศวัสสะสตัจเยนะโดยอันล่วงไปแห่งร้อยแห่งปีเสนาสนังอันว่าเสนาสนะเอกังหนึ่งเอวะนั่นเทียวปาปุนิถึงแล้วเตสังโยกเถรานังแก่พระเถระทั้งหลายเหล่านั้นมหาเถเรครั้นเมื่อพระมหาเถระปวิสิตวาเข้าไปแล้วนิสินเนนั่งแล้วมันจะเก บนเตียงน้อยอนุเถโรโยกขึ้นมาอันว่าพระอนุเถระอิตโรปิแม้นอกนี้ปาวิสิได้เข้าไปแล้วมหาเถโร อันว่าพระมหาเถระทิสวาเห็นแล้วตังโยกอนุเถรังซึ่งพระอนุเถระนั้นวะเทียวสัญชานิตวารู้พร้อมแล้วณอสักขิไม่ได้อาจแล้วสันทาเรตุงเพื่ออันอดกลั้นอัดสูนิซึ่งน้ำตาทั้งหลายอนุเถโรโยกขึ้นมาอันว่าพระอนุเถระอิตโรปิแม้นอกนี้สัญชานิตวารู้พร้อมแล้วมหาเถรังซึ่งพระมหาเถระเนตเตหิมีในตาทั้งหลายอัสสุปุนเนหิอันเต็มแล้วด้วยน้ำตาจินเตตวาคิดแล้วว่าอหังขึ้นมาอันว่าเรากเถมิจะกล่าวนุโขหรือหนอแล อุทาหุโยกขึ้นมาหรือว่ามากเถมิจงอย่ากล่าวอิติดังนี้จินเตตวาโยกขึ้นมาคิดแล้วว่าตังโยกวจนังอันว่าคำนั้นสัทธยรูปังเป็นคำมีรูปอันสมควรเพื่ออันเชื่อโหติโยกขึ้นมาย่อมเป็นณหาไม่ได้อิติดังนี้วันทิตวาไหว้แล้วเถรังซึ่งพระเถระอาหะกล่าวแล้วว่าพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญอหังอันว่ากระผมขเหตวาถือเอาปัตตะจีวรังซึ่งบาทและจีวรตุมหากังของท่านทั้งหลายวิจริงเที่ยวไปแล้วกาลังตลอดกาลเอตกังมีประมาณเท่านี้กัมมังโยกขึ้นมาอันว่ากรรมอสารุปปังอันไม่สมควรกินจิอะไรอะไรทวาเรสุโยกขึ้นมาในทวารทั้งหลายชะสุโยกขึ้นมาเช่นกัน6กายทวาราทีสุมีกายทวารเป็นต้นเมของกระผมเป็นกรรมตุมเหหิอันท่านทั้งหลายทิฏฐปุพังเคยเห็นแล้วโหติโยกขึ้นมาคุมภาคย่อมเป็นอปินุบ้างหรือหนออิติดังนี้มหาเถโร โยกขึ้นมาอันว่าพระมหาเถระอาหะขึ้นมาคุมภาคกล่าวแล้วว่าอาวุโสดูก่อนท่านผู้มีอายุกัมมังขึ้นมาอันว่ากรรมอสารุปปังขึ้นมาเช่นกันอันไม่สมควรตังขึ้นมานั้นเป็นกรรมไม่ยาขึ้นมาอันเราทิฏฐปุพังเคยเห็นแล้วโหติขึ้นมาคุมภาคย่อมเป็นณหาไม่ได้อิติดังนี้อนุเถโรขึ้นมาอันว่าพระอนุเถระอาหะขึ้นมาคุมภาคกล่าวแล้วว่าอัฏฐะถ้าอยู่ในเลขไหนให้ขึ้นภาเวสันเตมานะครับอัฏฐภาเวสันเตครั้นเมื่อความเป็นอย่างนั้นมีอยู่ตุมเหขึ้นมาอันว่าท่านทั้งหลายอโวจุตถะได้กล่าวแล้วว่าตวังขึ้นมาอันว่าท่านมาอากาสิอย่าได้กระทำแล้วสัมโภคังซึ่งอันคบหาสัตทิงกับเอเตนะโยกอนุเถเรนะด้วยพระอนุเถระนั่นอิติดังนี้ธรรมกถิกังกะพระธรรมกถึกกัสสมาเพราะเหตุไรอิติดังนี้มหาเถโรโยกขึ้นมาอันว่าพระมหาเถระอาหะขึ้นมาคุมภาคกล่าวแล้วว่าอาวุโส ดูก่อนท่านผู้มีอายุอหังอันว่าเรากเถมิย่อมกล่าวเอวังอย่างนี้นะหาไม่ได้กิระได้ยินว่าวจนังโยกขึ้นมาอันว่าคำเอวังอย่างนี้ตยาอันท่านวุตังกล่าวแล้วอันตเร ในระหว่างมะมะแห่งเราอิติดังนี้อนุเถโรขึ้นมาอันว่าพระอนุเถระอาขึ้นมาคุมภาคกล่าวแล้วว่าพันเต ข้าแต่ท่านผู้เจริญอหังปิแม้นว่ากับผมณวทามิย่อมไม่กล่าวอิติดังนี้ตัสมิงคเน ในขณะนั้นเต โยกเถราอันว่าพระเถระทั้งหลายเหล่านั้นยัตตวารู้แล้วว่าวจนังโยกขึ้นมาอันว่าคำเอวังอย่างนี้เป็นคำเตนะโยกธรรมกถิเกนะอันพระธรรมกถึกนั้นพินทิตุกาเมนะผู้ใคร่เพื่ออันทำลายอัมเหซึ่งเราทั้งหลายวุตังกล่าวแล้วภวิสติจักเป็นอิติดังนี้เทสยิงสุแสดงแล้วอัจจยังซึ่งโทษอันเป็นไปล่วงอัญญมันยังกะกันและกันเต โยกเถราอันว่าพระเถระทั้งหลายเหล่านั้นอละพันตาไม่ได้อยู่จิตตัสสาทังซึ่งความสบายแห่งจิตวัสสะสตังตลอดร้อยแห่งปีสมัคคาเป็นผู้พร้อมเพรียงกันหุตวาเป็นตังทิวสังในวันนั้นวัตวาโยกขึ้นมาเปิดเลขในกล่าวแล้วว่าไม่ยังขึ้นมาอันว่าเราทั้งหลายอายามะจงมาเถิดไม่ยังขึ้นมาอันว่าเราทั้งหลายนิกัตทิสามะจักคร่าออกตังโยกธรรมกถิกังซึ่งพระธรรมกถึกนั้นตะโตวิหาราจากวิหารนั้นอิติดังนี้ปักกมิตวาหลีกไปแล้วอะขมังสุได้ไปแล้วตังวิหารังสู่วิหารนั้นอนุปุเพนะตามลำดับธรรมกถิโกปิแม้นว่าพระธรรมกถึกทิสวาเห็นแล้วเถเรซึ่งพระเถระทั้งหลายอุปคัจฉิเข้าไปหาแล้วปฏิคเหตุงเพื่ออันรับเอาปัตตะจีวรังซึ่งบาทและจีวรเถราอันว่าพระเถระทั้งหลายปหริงสุดีดแล้วอัชรังซึ่งนิ้วมือยาปนะเหตุกังโยกขึ้นมามีอันให้รู้ว่าตวังอันว่าท่านยุตตะรูโปเป็นผู้มีรูปอันสมควรแล้ววสิตุงเพื่ออันอยู่อิมัสมิงวิหาเรในวิหารนี้อสิขึ้นมาคุมภาคย่อมเป็นณหามิได้อิติดังนี้เป็นเหตุโส โยกธรรมกถิโกอันว่าพระธรรมกถึกนั้นอสักโกนโต ไม่อาจอยู่สันถาตุงเพื่ออันดำรงอยู่ด้วยดีนิคมิตวาออกแล้วปลายิหนีไปแล้วตาวะในขณะนั้นเอวะนั่นเทียวอัถะครั้งนั้นสมณธรรมโมอันว่าสมณธรรมอันเตนะธรรมกถิเกนะโยกขึ้นมาอันพระธรรมกถึกนั้นกโตกระทำแล้ววีสติวัสสะสหัสสานิศัพท์สามศัพท์นี้เชื่อมเข้าด้วยกันนะครับติดกันตลอดพันแห่งปี20ทั้งหลายณอสักขิไม่ได้อาจแล้วสันทาเรตุงเพื่ออันทรงไว้พร้อมนังโยกธรรมกถิกังซึ่งพระธรรมกถึกนั้นโสธรรมกถิโกโยกขึ้นมาอันว่าพระธรรมกถึกนั้นจวิตวาเคลื่อนแล้วตะโตโยกอัตภาวโตจากอัตภาพนั้นนิพพโต บังเกิดแล้วอวีจิมหิในนรกชื่อว่าเวจีปจิตตวาไม่แล้วพุทธันตรังสิ้นพุทธันดรเอกังหนึ่งอนุโพติเสวยอยู่ทุกขังซึ่งทุกอัตภาเวนะด้วยทั้งอัตภาพปการเรนะแปลเข้าไปก่อนครึ่งศัพท์นะครับมีประการไม่ยาโยกขึ้นมาอันข้าพเจ้าวุตตะกล่าวแล้วคิชะกูเต ที่ภูเขาชื่อว่าคิชกูฏอิธานิในการนี้อิติดังนี้สัทธาอันว่าพระศาสดาอาหริตวาครั้นทรงนำมาแล้วปุพพกรรมมังซึ่งบุรพกรรมตัสสะโยกเปตัสสะของเปรตนั้นอิทังนี้วัตวา กล่าวแล้วว่าภิกขเว ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกขุนานามะชื่ออันภิกษุอุปสันตรูเปนะเป็นผู้มีรูปเข้าไปสงบแล้วทวาเรหิโยกขึ้นมาด้วยทวารทั้งหลายกายาทีหิมีกายทวารเป็นต้นภวิตัพพังพึงเป็นอิติดังนี้อาหะตรัสแล้วอิมังคาถังซึ่งพระคาถานี้ว่าปุคโล โยกขึ้นมาอันว่าบุคคล วาจานุรักขีเป็นผู้ตามรักษาซึ่งวาจาโดยปกติภเวยะจะโยกขึ้นมาพึงเป็นด้วยสุสังวุโตเป็นผู้สำรวมแล้วด้วยดีมนสาโดยใจภเวยะจะโยกขึ้นมาพึงเป็นด้วยณกยิราไม่พึงกระทำอกุศลังซึ่งอกุศลกายเยนะจะด้วยกายด้วยปุคโลโยกขึ้นมาอันว่าบุคคลกรรมปเถ ยังกรรมบททั้งหลายตโยสามเอเต เหล่านั่นวิโสทเยพึงให้หมดจดวิเศษอาราทเย พึงยินดียิ่งมัคคะมิสิปเวทิตังซึ่งหนทางอันฤาษีประกาศแล้วอิติดังนี้อัตโถ อ่านว่าเหนือความตัสสะโยกคาถาวจนัสสะแห่งคำอันเป็นพระคาถานั้นว่าปุคโลโยกขึ้นมาอันว่าบุคคลวาจานุรักขีชื่อว่าเป็นผู้ตามรักษาซึ่งวาจาโดยปกติวัชชะเนนะเพราะอันเว้นวจีทุจริตานังซึ่งวจีทุจริตทั้งหลายจตุนังสี่พเวยยะจะโยกขึ้นมาพึงเป็นด้วยสังวุโต ชื่อว่าเป็นผู้สำรวมแล้วสุถุด้วยดีมนสาโดยใจเพราะอันไม่มโนทุจริตานังโยกขึ้นมายังมโนทุจริตทั้งหลายอภิชฌาทีนังมีอภิชฌาเป็นต้นอนุปาทะเนนะให้เกิดขึ้นพเวยยะจะโยกขึ้นมาพึงเป็นด้วยปชะหันโตเมื่อละขาดปานาติปาตาทโยซึ่งเจตนาธรรมทั้งหลายมีปานาติบาตเป็นต้นณกยิราชื่อว่าไม่พึงกระทำอกุศลังซึ่งอกุศลกายเยนะจะด้วยกายด้วยปุคโลโยกขึ้นมาอันว่าบุคคลกัมมปเถ ยังกรรมบททั้งหลายตโยสามเอเตเหล่านั่นวิโสทเยให้หมดจดวิเศษเอวังอย่างนี้หิก็ปุคโลโยกขึ้นมาอันว่าบุคคลกัมมปเถ โยกขึ้นมายังกรรมบททั้งหลายตโย โยกขึ้นมาสามเอเตขึ้นมาเหล่านั่นวิโสเทนโตให้หมดจดวิเศษอยู่เอวังอย่างนี้อาราธยะพึงยินดียิ่งมัคคังซึ่งหนทางอัตถังคิกังมีองค์แปดอันปุคเลหิโยกขึ้นมาอันบุคคลทั้งหลายเอสเกหิผู้แสวงหาคุณเนโยกขึ้นมาซึ่งคุณทั้งหลายศีลักขันธาทีนังมีกองแห่งศีลเป็นต้นอิสีหิชื่อว่าอันฤษีทั้งหลายพุทธาทีหิมีพระพุทธเจ้าเป็นต้นปเวทิตังประกาศแล้วปันดิเตนะเวทิตโพ โยกขึ้นมาอันบัณฑิตพึงทราบจบการแปลธรรมบทภาคที่7ครั้งที่14แต่เพียงเท่านี้ท่านใดที่ยังไม่เข้าใจก็ขอให้กลับไปเปิดตำรับตำราทบทวนดูอีกครั้งหนึ่งเพื่อความเข้าใจยิ่งขึ้นไปขอให้นักศึกษาพระบาลีทุกท่านจงเป็นผู้ประสบความสำเร็จในการศึกษาเล่าเรียนพระบาลีจงทุกท่านเทอญ